รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัปดาห์นี้แตงและ The Diary มีดีที่เดินทางพามาเที่ยวกันต่อนะครับ ที่พัทยานี่เองครับ ยังมีอะไรให้เราชมอีกเยอะเลย อยากทราบแล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามีที่ไหนกันบ้างตามผมมาเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Diary มีดีที่เดินทางนะครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับที่เราอยู่กันที่พัทยานะฮะต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมฮะที่พัทยาไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะฮะเพราะวันนี้ผมอยู่ที่มองช้างคาเฟ่นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าช้างที่นี่เนี่ยตัวเป็นๆตัวใหญ่ ๆ เลยนะครับ และถ้าใครอยากถ่ายรูปกับสัตว์อื่นๆเนี่ยมีมากมายเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเที่ยวกันให้เต็มอิ่มเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันนะฮะและแน่นอนไปหาที่พักสวยๆกันครับ ตามมาเลยครับ
เมื่อแตงเดินเข้ามาที่มองช้างคาเฟ่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะที่นี่เนี่ยมีมากกว่าคาเฟ่จริงๆแหละครับ
และที่นี่นะครับไม่ได้มีดีแค่ช้างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ตัว meerkat นั่นเองครับ ไม่รู้มันร้องยังไงเนาะ meerkat เมียว อ๋อทองขาวเหรอฮะ อ๋อ
งูหลาม
มาพัทยามันต้องคึกคักครับคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวจะพามาดูโชว์นะฮะเขาบอกเป็นโชว์คาบาเล่และมีโชว์สัตว์ด้วยนะฮะ ไม่รู้มันจะผสมกันยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้ตามเข้ามาเลยฮะ ตามป้ายเลย
และตอนนี้ครับแตงก็กำลังดูโชว์ที่เรียกว่า Cabaret Animal อยู่นะครับ โอ้โห เขาทำออกมาได้อย่างอลังการน่าทึ่งจริงๆแล้วครับ
Hands. Life is freedom as or ask the grinning bobcat why he grinned. Can you sing with all the voices of a I really can't
อลังการงานสร้างมากๆครับคุณผู้ชมฮะสำหรับคาบาเร่โชว์แล้วก็เหล่าสัตว์น่ารักทั้งหลายเลยนะครับโอ้โหช้างนี่มาตัวยังใหญ่เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอเห็นช้างไปแล้วมันเกิดความรู้สึกว่าอยากจะลองนั่งช้างดูบ้างนะฮะเพราะที่นี่เขามีบริการให้เรานั่งช้างเนี่ยเดินวนไปลงน้ำนี่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปกันเลยครับมา
และนอกจากโชว์คาบาเร่ที่เราได้ชมไปแล้วก็ยังมีการแสดงช้างให้เราชมอีกด้วย
แปรน รู้สึกมันก็เพลินๆดีนะฮะ อย่าฉีดน้ำเป็นพอนะลูกไม่เอานะ ไม่เล่นน้ำนะลูก
นี่ถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับในการนั่งช้างชมวิวแตงก็นั่งช้างมาเยอะนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยแปลกจริงๆแล้วก็สนุกด้วย เราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเรามานั่งคุยกับเจ้าของที่นี่กันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแต่แตงบอกเลยนะครับว่าเจ้าของที่นี่เนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาจริงๆ
เยอะมากค่ะ คืออย่างชะนีเนี่ย
ครับ
คุณพ่อเลี้ยงไว้ตั้งแต่แบบเมื่อ30กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ออกลูกออกหลานจนทุกวันนี้ก็ยังมีออกลูกอยู่
โอ้นี่แสดงว่า plan มาตั้งแต่ต้นนะเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเลย
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ไปชมโชว์และนั่งช้างเที่ยวมาแล้วมาหาอะไรทานพร้อมนั่งคุยกับเจ้าของที่นี่กันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราต้องบอกว่าเราเดินภายในบริเวณนะครับมองช้างคาเฟ่มาแล้วนะครับแล้วก็ไปดูคาบาเร่มาแล้วนะฮะโอ้โหสนุกมากเลยนะครับแล้วก็มีน้องสัตว์น่ารักน่ารักเนี่ยมีทั้งนกมีทั้งน้องงู <laughs> มีทั้งน้องช้างนะครับตัวใหญ่มากๆเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักนะครับ
คุณแก้วค่ะคุณแก้วค่ะ
มองช้างคาเฟ่ให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าแล้วตอนนี้ผมอยู่กับคุณลูกปัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณลูกปัดนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะผมนี่เห็นใน
ค่ะ
YouTube ผมนี่เห็นในโลกออนไลน์ผมเห็นในรายการทีวีมากๆเยอะมากเลย
ค่ะ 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 ค่ะพี่แตงโม
เป็นไงบ้างฮะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างเดี๋ยวถามก่อนดีกว่า
ตอนนี้เหรอคะคือช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ก็ผลนี่คือผลกระทบอย่างหนัก
ผลงานนี่พักไว้ก่อน
คือพักไว้ก่อนเอาผลกระทบก่อนเลยค่ะผลงานก็ทั่วไปค่ะก็จะเป็นแบบ
ครับ
YouTube นะคะแล้วก็ยังไงก็ติดตามได้ที่เพจแล้วก็
อ่า
Facebook LP Channel LP Channel
ช่องอะไรฮะ โอเคนะฮะแต่ว่ามันเป็นยังไงมายังไงฮะเรามาทำร้านมองช้างคาเฟ่
ฝากด้วยค่ะ คืออย่างที่ปัดบอกว่าผลกระทบอะค่ะคือตอนแรกเลยอะหมู่บ้านช้างพัทยาเนี่ยค่ะเดิมเลยเป็นมีแค่เป็นปางช้างเพื่อการท่องเที่ยวก็จะมีแต่ชาวต่างชาติมาซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่พอ
ครับ อืม
โควิดเกิดขึ้น
ครับ
ก็ไม่มีเลยค่ะพี่คือไปหมดแล้ว
อืม
คือชาวต่างชาติไม่สามารถมาเที่ยวบ้านเราได้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คือว่าเป็นวิกฤตและอีกอย่างหนึ่งเราต้องถูกสั่งปิดใช่ไหมคะประมาณ
อ่า
4-5 เดือนที่เราปิดไป
ครับ
ก็ไม่มีรายรับเลยอย่างที่บอกว่าช้างหนึ่งเชือกเนี่ยต้องกินวันละ200กิโลกรัม
อ่า โหกินเยอะมากเลยอะ
ซึ่งน้ำอีก100ลิตรอันนี้วันเดียวนะพี่
วันเดียว
แล้วถ้าสมมติว่าเรามีเกือบ20เชือกซึ่งตอนนี้เรามีเกือบ20เชือกอะเป็นเงินมากมายมหาศาล
โอ้โห อ๋อซึ่งช้างนี่เราก็เป็นเราดูแลเขาหมดเลย
ดูแลทุกอย่างอาหารยาทุกสิ่งทุกอย่างเลย
โอ้โหเรียกได้ว่า
และคนเลี้ยงค่ะ
<laughs> แล้วคนเลี้ยงด้วย
ใช่ใช่ดังนั้นทั้งหมดอะเป็นเงินแบบโอ้โหหลายล้านบาท
เออ ครับ
แต่ว่าคราวนี้ คุณพ่อปัดอะเขาก็เป็นผู้ที่ไม่ย่อท้อนะคะ
อ่า ครับ
ก็เอาที่ที่เรามีเนี่ยไปขายฝาก
อ่า ครับ
เพื่อเอาเงินมาแล้วก็เอาเงินตรงนี้มาเพื่อเอาเป็นค่าอาหารและก็ยาช้าง
อ่า ครับ
เราก็มี plan อยู่แล้วว่าอยากให้มีคาเฟ่ที่นี่
อ่า
แล้วก็ ปรากฏว่าเราก็คิดว่าทำเลยแล้วกันเพราะว่านาทีที่ปิดทุกอย่างแต่พนักงานยังอยู่ทุกคนก็ช่วยกันสร้าง
ครับ อืม อืม ครับ
เนรมิตตรงนี้ขึ้นมาในระยะเวลาที่ไม่กี่เดือนนะคะดังนั้นก็เลยเกิดมองช้างคาเฟ่ขึ้น
ครับ อืม แหมก็ต้องเรียกได้ว่านะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเราหาเจอจนได้ว่าสิ่งที่เราชอบมาผสมผสานกับสิ่งที่เราอยากจะทำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เลยออกมาเป็นมองช้างคาเฟ่
ใช่แล้ว
แต่จริงๆไม่ได้มีแค่ช้างถูกไหมเมื่อกี้
โอ้ยสัตว์เยอะมากค่ะ
เออ
คืออย่างชะนีเนี่ย
ครับ
คุณพ่อเลี้ยงไว้ตั้งแต่แบบเมื่อ30กว่าปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ออกลูกออกหลานจนทุกวันนี้ก็ยังมีออกลูกอยู่
โอ้นี่แสดงว่า plan มาตั้งแต่ต้นนะเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ จริงๆเรามีมานานแล้วเราเป็นคนรักสัตว์มาก
อ่า
ก็จะเลี้ยงหมดเลยนกงูแล้วก็สัตว์
ครับ
exotic ต่างๆทุกอย่างคือเราเลี้ยงมานานแล้ว
โอ้โหนะฮะสุดยอดมากๆเลยนอกเหนือจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเมื่อกี้ได้ชมกันไปแล้วนะครับผมประทับใจมาก
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้ขี่ช้างได้แบบเอ๊ะลงน้ำด้วยนะฮะแต่ว่าตรงคาเฟ่ตรงนี้ดีกว่าเขาบอกว่าอาหารอร่อยมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาเหรอคะ
นะฮะ ทำเองป่ะฮะ
อ๋อไม่ได้ทำเองแต่ว่าเป็นสูตรที่ช่วยกันคิดค้น
<laughs> อ๋อเป็นสูตรที่ช่วยกันคิดค้นนะครับ
อยากแนะนำมี2อย่าง
ครับผม
ก็คือจะเป็นพิซซ่า
ครับ
นะคะแล้วก็อีกอันหนึงเป็นส้มตำแบบปูปลาร้าแซ่บๆจัดไหมคะ
โอ้จัดมาเลย จัดเลยครับผม
ชอบแบบแซ่บๆนะ
ทานได้เลยครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็จะมาแล้วนะคะ ก่อนจะทานพิซซ่าของเราที่เนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องมีเจ้าหน้าที่มา burn ไฟเลย
โอ้โหเอาแบบ
เอาแบบเห็นอย่างนี้เลยเอาเชิญค่ะ
ร้อนๆเลยนะฮะ <laughs> โอ้โห
แล้วก็มา burn ชีสกันอย่างนี้
มัน
burn แล้วมันก็จะแบบ
ขนาดนี้เลย
ใช่ชีสก็ต้องเยอะนิดนึงนะคะ
ครับ
ทานได้เลยค่ะอันนี้ของเราทำตัวเป็นแบบว่าฝรั่งหน่อยใช้มือเลยจริงๆแล้วอะอาหารที่เนี่ยมันก็คืออาหารที่เราทำกินทุกวันทานกันทุกวันอยู่แล้วเราไม่ได้ถนัดทำแบบอาหารเหมือนร้านอาหารแต่เราถนัดแบบทำให้เพื่อนทานดังนั้นืก็จะต้องแบบรสชาติก็ต้องเป็นเหมือนบ้านๆเหมือนเป็นความรู้สึกที่แบบ
โอ้โห อืม ครับ อ ม อืม
ครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลมกล่อมมากนะฮะถามนิดนึงครับมีข้าวเหนียวไหมฮะ
ค่ะ
มีข้าวเหนียวไหมฮะ
มีค่ะ
โอ้โหนี่แอบจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะฮะกระหายน้ำครับผมนะฮะอันนี้อะไรฮะ
จ้ะ เชิญเชิญอเมริกาโน่น้ำอ้อยเลยค่ะ
อเมริกาโน่น้ำอ้อย
เอาเราอยู่เมืองช้างช้างชอบกินอะไรคะอ้อย
ครับ อ้อยนะฮะ
เชิญเลยค่ะนะคะอันนี้เป็น signature เลย และอีกอย่างหนึ่งช้างชอบกินมะพร้าวก็จะมีสมูทตี้มะพร้าวด้วย
แต่อันนี้อร่อยมากเลยนะครับผมก็เพิ่งเคยทานเหมือนกันนะฮะอเมริกาโน่ผสมกับน้ำอ้อยนะฮะชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ เพิ่งเคยใช่ไหมคะ น้ำอ้อยใช่ ครับผม
อ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าหลายๆท่านชมอยู่แบบนี้แล้วนะครับบอกว่าบรรยากาศที่ทางมองช้างคาเฟ่ดีมากๆมีกิจกรรมให้ทำมีคาบาเร่ให้ชมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาที่นี่เดินทางมายังไงครับ
ค่ะก็มาถึง หนองปรือนะคะเลยเทศบาลหนองปรือเข้ามานะคะหรือว่าเข้าที่ซอยเนินพลับหวานนะคะสุดซอยเนินพลับหวานเจอวัดสุทธาวาสแล้วเลี้ยวขวานะคะหรือโทรสอบถามเส้นทาง 0656924291 ค่ะ
เอาละครับต้องบอกเลยนะฮะห้ามพลาดนะครับใครมาพัทยาต้องมาแวะที่นี่เลยนะครับมองช้างคาเฟ่มาได้ทั้งครอบครัวจริงๆเลยนะครับสำหรับมองช้างคาเฟ่วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกปั่นมากๆเลยนะครับขอบพระคุณนะครับขอให้เฮงเฮงเฮงสวยวันสวยคืนแล้วกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พักกันอีกแป๊บ ช่วงหน้าแตงจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักสวยๆ เก๋ๆ มาให้ชมกันนะครับ
นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับโอ้ยเตียงใหญ่อะดีเลยนะฮะโอ้โหนอนสบายเลยอะ
เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
กระเบื้องคอตโต้เติมเต็มทุกการดีไซน์
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมพาไปมาเรียบร้อยแล้วนะฮะดูวิวนะฮะดูช้างกินข้าวโอ้โหคือต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับและที่สำคัญน้องช้างเนี่ยแปรนมากๆเลยนะ <laughs> คือน่ารักนั่นเองนะครับคือก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆถ้าใครยังไม่เคยมาเนี่ยก็บอกได้เลยนะครับว่าต้องมาให้ได้นะครับแต่ตอนนี้นะครับขออนุญาตนะครับมาพักผ่อนสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าที่พักที่นี่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับสำหรับ HAS พัทยาครับตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตเช็คอินนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นในส่วนของ front ของ HAS พัทยานะครับ ต้องบอกว่าที่การตกแต่งตรงนี้เนี่ยนะฮะหรูหรามากๆเลยนะครับ เน้นเป็นสไตล์ modern นะครับ เน้นสี earth tone เลยนะฮะ สีดำสีน้ำตาลนะครับ โอ้โห ก็ดูแล้วเข้ามาเนี่ยสัมผัสได้ถึงความสบายนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยดูกว้างขวางมากๆเลยนะครับ เน้นแบบเหมือนว่า less is more นะฮะ น้อยแต่ว่ามากนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวว่าตอนนี้เนี่ยผมขออนุญาตเช็คอินก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปดูที่พักกันเลยครับ ตามมาเลยครับ อุ้ยจ๊ะเอ๋ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ห้องแรกนะครับ Garden Hill Suite นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกนิดนึงนะ ก่อนที่จะมาห้องนี้เนี่ยเขามีทั้งหมด 3 ตึกนะครับ 87 ห้องด้วยกัน เยอะมาก ๆ เลยนะครับ พอเข้ามาในส่วนของห้อง Garden Hill Suite แล้วนะครับ บริเวณแรกเลย โอโถงกว้างขวางมากนะครับ นี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ มีโต๊ะกินข้าวให้ มีโซฟาให้ มีที่วางเท้าให้ คือสบาย มีทีวีจอใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็อาจจะเป็นวางของอะไรอย่างนี้กันไปนะครับ ผมว่าห้องนี้สบายแล้วก็สำหรับส่วนตัวแล้วผมว่าสามารถที่จะพักได้อย่าง สบายใจเลยนะ นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ โอ้ยเตียงใหญ่อะดีเลยนะฮะ โอ้โหนอนสบายเลยอะนะ ข้างในนี้ก็ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ แบบไว้พักผ่อนให้แบบเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้นะฮะ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงไปดู Garden Hills นะฮะ ตามชื่อเลย Garden Hills Suite นะ สวยงามฮะที่นี่ฮะ อุ้ยชอบครัวจังเลยอ่ะนะแล้วก็มีห้องครัวจัดเป็นแบบแยกโซนเลยนะฮะ นี่ดีเลยอ่ะห้องครัวนะฮะ ทำอาหารได้เล็กน้อยมีไมโครเวฟให้โอ้โหอย่างดีเลยอ่ะนะฮะ โอ้ยและห้องนี้ใหญ่มากเลยนะฮะ Grand Suite นะครับ เข้ามานี่ อุ้ยชอบมากเลยนะครับอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับที่นี่ฮะจะมีโต๊ะทานข้าวนะฮะใหญ่ยาวเลยนะครับโต๊ะนะ แล้วก็มีเก้าอี้นั่ง4ท่านเลยนะครับโอ้โหสามารถที่จะแบบมีดินเนอร์หรูๆได้เลยนะครับแล้วก็จะมีด้านหลังเนี่ยเป็นครัวนะครับอเนกประสงค์เลยนะครับก็สามารถ หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
ทำได้เล็กๆน้อยๆนะทำได้หมดนะฮะมีตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยมีที่ดูดควันมีครบทุกอย่างเลยนะครับโหห้องนี้ดีอะนะฮะแล้วก็มีตู้เก็บรองเท้า การตกแต่งนี่ก็จะใช้แบบลักษณะเดียวกันนะฮะ นี่ครับเป็นห้องนอนใหญ่นะครับมีปลาหมึกด้วยปลาหมึกนะฮะเขาทำผ้าขนหนูเป็นรูปปลาหมึกชอบนะน่ารักดีแล้วก็มี walk in closet นะฮะด้านในนี้โอ้ ดีเลย และบรรยากาศห้องนี้นะครับก็จะเป็น superior room นะครับจะมี2ฝั่งเลยก็เป็นวิวสวนแล้วก็จะเป็นวิวเมืองนะครับสามารถที่จะเลือกได้นะครับแล้วก็ request ได้เป็นเตียงใหญ่ภายในห้องนะครับก็ห้องนี้อาจจะเป็นห้องกระทัดรัดนิดนึงนะครับสำหรับมาพัก2-3 คืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยฮะห้องนี้ก็เหมาะกับมาแป๊บเดียวนะฮะเนี่ยครับข้างในข้างหน้าก็จะเป็นแบบโซนครัวเหมือนกันเลยครับตกแต่งคล้ายกันเหมือนกันเลยนะฮะมีทีวีให้นะครับมีโต๊ะวางของให้เล็กๆบนหัวเตียงนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวให้นะครับสะดวกสบายเหมือนกันครับ และนี่แหละครับคือ HAS พัทยานะครับต้องบอกนะครับมีทั้งความเรียบง่ายแล้วก็ความหรูหรานะครับแถมห้องพักนี่ยังสบายมากๆอีกด้วยนะครับกว้างขวางมีทุกสิ่งทุกอย่างในการอำนวยความสะดวกให้คุณที่เข้ามาพักด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาพักที่ HAS พัทยานะครับง่ายๆครับอยู่ที่เขาพระตำหนักนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างพัทยาใต้และก็จอมเทียนนั่นเองนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับคอตโต้ไลฟ์ครับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าและสำนักงานกสทช.ครับสำหรับวันนี้ครับรายการ The Diary มีดีที่เดินทางและผมแตงโมพรหมพิสุทธิ์ผิวอ่อนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่พัทยา แต่จะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อต้องคอยชมกันนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง
สนับสนุนโดย คอตโต้ไลฟ์ เอเจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า